ดีจ้าทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เราเรียกว่า LINE เกมเศรษฐีนะจ้าในคลิปนี้เราก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่ได้ทำการอัปเดตมาใหม่นะครับผมในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับตัวละครนะครับผมแล้วก็ในวันนี้นั้นไม่มีตัวละครใหม่เข้ามานะครับผมเป็นที่น่าเสียใจแต่ไม่ต้องเสียดายนะครับผมตัวละครที่กลับเข้ามาในวันนี้นั้น ก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างโหดอยู่นะครับผมถ้าเกิดว่าไม่ไปเล่นใน map ใหม่ map ดินแดนมหัศจรรย์นะครับผมเราก็ไปดูตัวละครกันดีกว่าว่ามีอะไรจะ pick up ให้เราหากันบ้างนะครับผมตัวแรกเนาะก็จะเป็นตัวละครที่ต้องการกุญแจเยอะที่สุดนะครับผมถึง 25 ดอกด้วยกันก็คือตำนานเทพีสงกรานต์ผีเสื้อสมุทร เก่าไหมล่ะ <laughs> ตั้งแต่สงกรานต์นะครับผมเก่ามาก ตัวต่อไปนะครับผมเป็นน้อง Evo Crow เฉยๆนะครับผมไม่ใช่ตำนานเนาะต่อไปเป็น Hunter p r i l นะครับผมอันนี้ตัวละครพิเศษหน่อยไว้ไม่ว่าจะอยู่ map ไหนนะครับผมก็ชนะได้จากการเมืองผุดนะครับผมต่อไปก็จะเป็นฮิลดานะครับผมเอ้ยทำไม Hunter p r i l ถึงโหดกว่าฮิลดาถูกต้องเพราะว่ามันมาทีหลังนะครับผมต่อไปก็เป็น Evo Mariel นะครับผม Evo Ken แล้วก็ Evo Lily Long กาตัวเกือบสุดท้ายนะครับผมก็คือยังเหรอ <laughs> อีโวเอลีนนะครับผมอีโวเทพีไนกี้เนาะอีโวซินดี้นะครับผมอีโวยอมลาอีโวเทพมานยูรังนะครับผมอีโวแบล็กนิโคอีโวเพชรฮิสโลมี่นะครับผมตัวสุดท้ายแล้วอีโวสายลับฮันแชร์ละนองนะครับผมแต่เราก็อาจจะไม่ต้องต้องนะครับผมเพราะว่าลุงก็เคยทำอีเวนต์แบบนี้เนาะกับน้อง เอ๊ะ ลุงก็ทำกับโคนี่เดี๋ยวกูลุงว่าลุงทำกับเดท ลุงทำกับโคใช่ไหม แบบเปิดมาแล้วก็มีการ์ด3ใบอ่ะมีการ์ดกุญแจ3ใบอ่ะปิดไปประมาณหมื่นกว่าๆเองสำหรับน้องโครนะครับผมในรอบก่อนนู้นจนมาถึงตอนนี้ก็ ยังไม่ได้อัพเป็นตำนานสักทีนะครับผมก็ว่าจะหาตำนานจากตรงนี้หรือเปล่า ไม่อย่างแน่นอนนะครับผมส่วน costume ถ้าเกิดถ้าเราโชคดีนะครับผมเปิดได้ตัวแลกเปลี่ยนอัญมณี costume ก็ถือว่าเป็นอะไรที่พิเศษสุดๆแต่ถ้าเกิดว่าเปิดไม่ได้ใบนี้นะครับผมก็สะสมกุญแจไปเลยเนาะ50 ดอกนะครับผมประมาณ100,000แสนเพชร <laughs> ก็จะได้ costume ที่ดีที่สุดพวกนี้มา มี costume ของพระอภัยมณีนะครับผมแต่ไม่มีพระอภัยมณีให้หานะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมถ้าเกิดว่าใครมีพระอภัยมณีอยู่แล้วก็ถือว่ามีตัวละครที่เป็น top tier ของเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เราเรียกว่า LINE เกมเศรษฐีในตอนนี้กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโครลุงไม่เห็นว่าน้องจะเป็น top ตรงไหนเลยเพราะว่า skill ไม่ค่อยออกแล้วก็โจมตีได้แค่ครั้งเดียวเลยแล้วก็โจมตีไม่ทะลุดินแดนมหัศจรรย์ด้วย หรือว่าดินแดนมหัศจรรย์มันป้องกันได้ ใช่มันป้องกันได้ก็โจมตีไม่ทะลุไง น่าสงสารเขานะครับผมเข้ามาเร็วเกินในดินแดนเนี้ยตัวละครแบบโจมตีทะลุหมวกอะ เฉิดฉายได้แป๊บเดียวเองน่าสงสารหันไปเล่นวิกดีไหม ฮันเตอร์พิวดีไหม ง่ายเนาะ หาใส่วิกดีกว่า แล้วก็หาง่ายด้วย เท่าไหร่เอง Hunter p r e l เลยมาแล้ว Hunter p r e l แค่20ก็ไม่ได้ต่างอะไรเลย20กับ25เนาะ โอเค ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผม ส่วนใครที่รอตัวละครที่จะมาในอนาคตเนาะ มันก็ มีด่านที่มีพื้นที่มหัศจรรย์อยู่แล้วอะ ตัวละครที่เข้ามาล้วนแล้วแต่เป็นตัวที่จะเข้ามาเล่นในแบบนี้ยากนะครับผม เพราะเนื่องจากมันป้องกันได้อะเนาะ ทำใจก็แล้วกันนะครับผม เพราะว่าเซิร์ฟนี้เขารักษา balance ได้อย่างดีมากที่สุดในโลก หาให้ตายยังไงก็สู้ตัวละครแจกฟรีไม่ได้ อุ้ยแรงเกินนะครับผม ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุข เซิร์ฟประเทศไทยหรือเที่ยวเรียกว่าอะไรสีนะครับ จุ๊บๆครับ